แฟมิลี่มาร์ทเพื่อนๆคงรู้จักกันดี เป็นร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วทำไมปัจจุบันเปลี่ยนเป็นท็อปเดลี่ล่ะครับ ซึ่งเราจะเห็นท็อปอยู่ในห้างดังๆนะครับ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนแฟมิลี่มาร์ทเป็นท็อปเดลี่ล่ะครับ เรามาเริ่มต้นจากแฟมิลี่มาร์ทนะครับ เป็นร้านสะดวกซื้อสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ สาขาแรกที่มาลงที่ไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อยู่ที่ย่านพระโขนงนั่นแหละครับ และต่อมาก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศเลย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กลุ่มเซ็นทรัลก็มาร่วมลงทุนนะครับ โดยซื้อหุ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละ และได้เปลี่ยนรูปแบบการซื้อขายโดยใช้บัตรวันการ์ดสะสมแต้มแบบของท็อปนะครับ และต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กลุ่มเซ็นทรัลก็มาซื้ออีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และต่อมานะครับแฟมิลี่มาร์ทสัญชาติญี่ปุ่นก็หมดสัญญาในการทำธุรกิจในไทยนะครับ กลุ่มเซ็นทรัลก็ได้เปลี่ยนป้ายใหม่เป็นท็อปเดลี่นั่นเอง ซึ่งจะเปลี่ยนตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ครับ ไปจนถึงปลายปีทุกสาขาเลยนะครับ ซึ่งได้เปลี่ยนเป็นท็อปเดลี่นะครับ เราก็จะเริ่มเห็นสาขาต่างๆได้เปลี่ยนป้ายกันแล้วนะครับ และนี่แหละครับว่าทำไม แฟมิลี่มาร์ท ถึงเป็นท็อปเดลี่นะครับผม